วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จหลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ประชาชนที่รอชื่นชมพระบารมีทุกคนต่างโบกธงพระปรมาภิไธย วปร ธงพระนามาภิไธย สท และธงชาติ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระดำเนินจากด้านหน้าศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตลอดสองฝั่งทางมีประชาชนทุกเชื้อชาติศาสนารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวน และมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนอย่างใกล้ชิด และพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน จากนั้นทรงพระดำเนินไปตามถนนจักรีจรัญ เสด็จออกประตูวิเศษชัยศรี แล้วเลี้ยวขวาสู่ถนนหน้าพระลาน ทรงพระดำเนินไปตามถนนหน้าพระลาน ตลอดสองฝั่งทางมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวน และมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนอย่างใกล้ชิด บางรายได้นำพระบรมฉายาลักษณ์นำพวงมาลัยที่ร้อยเอง และสิ่งของที่ตั้งใจประดิษฐ์ขึ้น ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หวังเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้ทรงทราบว่าประชาชนรักพระองค์ เมื่อประชาชนเปล่งเสียงเรารักในหลวง พระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสต่อไปว่าเราก็รักประชาชน ทรงขอบใจทุกคนที่มาในวันนี้มีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนให้ช่วยกันรักประเทศชาติ รักพี่น้องร่วมชาติ เริ่มจากทำความดีและสามัคคีกัน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษรบนพระบรมฉายาลักษณ์ที่ประชาชนนำมาเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ บริเวณถนนหน้าพระลานพระบรมมหาราชวัง โดยมีใจความว่าช่วยกันรักประเทศไทยและพี่น้องประชาชน รักบ้านเรา รักพี่น้องร่วมชาติ ด้วยความเมตตาและร่วมสามัคคีทำความดี ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งได้มาจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดูและพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปสำคัญต่างๆที่ประกอบพิธีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต รวมทั้งให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญอาหารพระราชทานและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างทั่วถึงยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศ์ทรงใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงทรงพระดำเนินจากพระบรมมหาราชวังถึงยังศาลหลักเมืองสองฝั่งถนนเนืองแน่นไปด้วยประชาชนบางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดได้สัมผัสพระหัตถ์ก้มกราบแนบพระบาทได้พูดและแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่มีต่อพระองค์จากใจจริง หลังจากประทับพักแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทอดพระเนตรเห็นประชาชนยังคงมีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดถนนราชดำเนินใน จึงทรงพระดำเนินเยี่ยมจนสิ้นแถวประชาชน ก่อนที่จะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที